สวัสดีครับทุกท่านผมนายนรัตพล เกื้อเม่ง 2ดนตรีไทยนะครับ ก็คลิปนี้เราก็จะมาดูนะครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาว่าน้ำท่วมนะครับสำหรับบ้านผมเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนบางพื้นที่ภาคใต้นะครับ ช่วงประมาณนี้นะครับเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับของภาคใต้นะครับก็น้ำท่วมเป็นอย่างมากก็เสียหายนะครับของนะครับบางทีบางบ้านก็เสียหายบ้าง บางที่ก็น้อยนะครับ แต่ก็ขอให้เป็นกำลังใจต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้บางพื้นที่น้ำยังไม่แห้ง แต่ว่าเราจะมาลงคลิปเล่นๆกันก็คือว่า ผมเนี่ยครับ ถ่ายน้ำหน้าบ้านบ้างนะครับ ขับรถใกล้ๆนี้นะครับ ไม่ไปห่างไกลนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำลดบ้างอยู่แล้วนะครับ ใกล้ๆบ้านผมนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิต เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับ ไปดูกัน
นี้นะครับ พฤษภาคม 20 2568 นะครับ เกิดเหตุฝนตกหนักติดต่อกันนะครับ เมื่อวานทีหนึ่งแล้ว เมื่อเช้าก็ตกไม่หยุดนะครับ จนว่าโรงเรียนผมเนี่ยปิดทันที ตอนนี้ดูสภาพบ้านผมนะครับ จากที่ว่าน้ำเนี่ยไม่ท่วม ก็คือตอนนี้ท่วมจนยันขึ้นในนี้สูงมากครับ สูงมาก แล้วก็คือว่าโรงเรียนต้องปิดฉุกเฉิน ในขณะที่ว่าผมเนี่ยโชคดีไปอย่างหนึ่ง ปวดหัวตัวร้อนกลับมานะครับ กลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านถึงฝนตกเลยครับ ฝนตกนั่นแหละครับ ผมก็ยังตัวร้อนเหมือนเดิม ก็เลยสุดท้ายก็ต้อง อยู่บ้าน พออยู่บ้านรู้ว่าโรงเรียนเปิดพรุ่งนี้ ก็ไม่ใช่พรุ่งนี้นะ มันสมมติเป็นพรุ่งนี้ แต่มันเป็นวันนี้ ตกหนักกว่าเดิมท่วม น้ำมากครับตอนนี้อันตรายมากเลย ชีวิตสีแดง
ริมฝั่งน้ำพรำเพอละเมอครวญเคยชื่นชวนมาหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชวน แสงเดือนส่องยิ่งมองแล้วจิตเพลอเธอยังอยู่
<laughs>
นี่คือคลิปช่วง 2 วันที่แล้วนะครับ น้ำก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังมีนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตามฝนตกนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะครับ น้ำบ้านเราเนี่ยนะครับ มันแปลกนะครับ ก็คือใส พอคิดว่าบ้านเรามีก้อนหินนะครับ แล้วก็ มีแบบ อะไรบ้างครับ ไม่มีดินแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรารักษาสมดุลของดินนะครับ เวลาน้ำท่วมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมระวังเรื่องไฟฟ้าอย่างสูงเลยนะครับ ถึงว่ามันจะยังไงก็ตามนะครับ โอเคครับ ดังนั้นเราก็ไปรีวิวต่อไปกันเลยนะครับลา ต่อไปนะครับนี่คือช่วงที่ว่าผมได้ มาดูคลิปนะครับ ช่วงวันแรกที่น้ำฝนตกหนักน้ำท่วม นี่คือเมื่อตอนเช้ายังไม่มีทีนะครับ นี่มาแล้วนะ พอรุ่งแล้วก็ทั้งวันเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ น้ำเกือบเข้าบ้านถ้าไม่ทำตรงนี้ไว้เข้าเรียบร้อยแน่นะครับ ก็คือในครัวนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเพิ่งทำอันนี้ใหม่นะครับ เป็นพื้นนะครับที่เป็นลายมีเก้าอี้ตั้ง ตอนนั้นผมก็ซ้อมบ้างนะครับ เดินดูบ้างนะครับทำกิจกรรมประจำวันนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ประมาณนั้น
ทานโทษมาถึงทุกบ้านทุกท่าน ในขณะนี้เป็นเวลาการน้ำท่วม ในขณะที่เจ้าของกำลังแซฟในขณะนี้น้ำท่วมเป็นอย่างสูง แล้วก็มีน้ำสกปรกบางพื้นที่ สำหรับการเกษตรต่างๆ ตอนนี้เรากำลังจะย้ายตัวกันนะครับ เราไปดูกัน
เก่านี่ก็โลเป็นการมาก็มาที่บ้านหมดเลย แม่ก็ได้มั้ย แม่เป็นเกินก็ได้นะ บอกก็คิดว่าพวกมันไม่แก่ตายชีพเลย
เล่วันนี้เล่นะนี่ครัวกูบ้านริมแม่น้ำ ปีจาเวอร์ตอนนี้คือน้ำท่วมหมากับทุกคน อันนี้ไอประกาศได้รวยนะครับ นี่คือตำบลเตว่างอันนี้คือเทศบาลตำบลเตว่างไปได้
เจ้าวูน้ำขาวนะครับทุกคนอันนั้นหลุมมาด้วย นี่เหมือน พระเจ้าไปเบี้ยเจ้าลุ้นยังเหลือนี่ ลง
ในขณะที่ได้ยินเสียงเด็กๆกำลังทุกข์ใจอยู่นะครับกำลังเล่นน้ำก็เรื่องตามภาษานั้นนะครับ เราก็เลยขับมาดูซอยนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีรถมากนะครับ เพราะว่าเราขับรถเที่ยวมาก่อน แต่ตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมนะครับ จากสวนที่ว่าเคยเกิดไฟที่ผมลงคลิปมานานแล้วนะครับ แล้วก็คือมันนานมากช่วงผมขับรถเมื่อเด็กๆนะครับ น้ำท่วมที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้หนักนะครับ ผมว่าหนักเหมือนกันนะครับ หนักจนว่าผมขับรถจักรยานต้องใช้เกียร์-5นะครับ ประมาณว่าแบบปั่นไวๆเลยเหมือนเรือดำน้ำเลยนะครับ ถ้าใช้เกียร์ปกติ มันต้องกดแรงๆนะครับ อาจจะเสียหายได้นะครับ เพราะรถเรามันนานแล้ว ก็คือว่าน้ำเนี่ยมันจะเต็มนะครับ แล้วส่วนที่ว่าเป็นคลื่นนะครับ มันก็พาน้ำไปนะครับ ไปไหนสักแห่งหนึ่งแหละประมาณนั้นนะครับ โดยไม่มีจุดเป้าหมายก็เลยว่า เราเนี่ยขับมาดูหน่อยนะครับ ถึงน้ำเนี่ยมันก็จะสกปรกนิดนึงก็แต่ว่านานๆก็ได้มาบุกมาดูนะครับ ก็เล่นๆกันหน่อยนะครับเรานะครับ ถือว่าปีมีละสักครั้งนะครับ เพราะว่าคือร้อนมานานก็น้ำท่วมอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าช่วงที่ผมกำลังว่างนะครับ ผมก็เลยขับมาดูนะครับ ช่วงฝนไม่ตก ฝนตกนิดนึงผมก็กลับเลยนะครับ เพราะว่ามันจะตกหนักทันทีนะครับ โอเคครับ ดังนั้นก็ goodbye ในขณะฝนตกหนักคืนแรกก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับ
มึงเล่น้ำดิ
น้ำไหลเชี่ยวมากแล้วอันตรายโคตรๆเลยก็คือว่าเข้าบ้านนี้ คือมันไม่น่าเข้านะครับ ปีที่แล้วผมจำได้ว่าไม่เข้า ปีนี้หนักนะครับ เจ็บปวดเลยข้างหลังนู้นก็คือเป็นคลื่นเลยซัดตายได้เลยถ้าเราไป ทั้งมีหนามปลามาแล้วก็เยอะมากเลยนะครับ ทางตรงนี้ ปกติมันจะเป็นทางปลอดภัยมากนะครับ ถ้าท่วมแล้วไม่ท่วมถึงนี้ แต่ปีนี้จัดหนักเลยนะครับ ผมบอกเลยนี่คือภาพผมบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ไว้ดูนะครับ ในรอบๆต่อไปนะครับ เป็น ตกที่ว่าเจ็บปวดสุดๆ แต่ว่าแป๊บเดียวเองไม่กี่วันนะครับ
ทุกคนเชื่อไหมครับว่าอันนี้คือวันเดียวนะที่ตกคือคืนเดียวเอง มันไปไม่ได้แล้ว
ในขณะเคกลับนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือว่า ก็คือน้ำท่วมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่วมตรงไหนล่ะครับ ท่วมที่ไม่ควรท่วมเลยนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าท่วม และในซอยนั้นมันมีบ้านคน แล้วไม่รู้เขาออกมาได้ไงนะครับ ผมว่าเขาไม่ได้ออกมาเลยนะครับ เขาต้องอดมื้อกินมื้อนะครับ เพราะอะไรครับ นั่นน่ะ อันนี้คือบ้านคุณนะครับ ที่ไม่มีคนนะครับ มีหมาอยู่นะครับ เพราะว่าคนไม่รู้ก็ไปไหนตอนนั้น แล้วก็ดูนะครับ นั่นในซอยเมื่อกี้ที่เราผ่านไปนะครับ มีบ้านคนติดน้ำขังอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็มีน้ำด้วยนะครับ เป็นซอยเหมือนกันนะครับ ซอยลัด แล้วก็นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าปวดสุดๆนะครับ ก็ถือว่าซอยพุงงูของเราเป็นประวัติศาสตร์ที่น้ำท่วมหนักอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ขับรถได้แล้วนะครับ แต่จะดูว่ามันจะมีอะไรอีกไหมครับนะครับ มีอะไรอีกหรือ ที่เขาบอกว่า น้ำนะครับ เวลามันซัดตามสะพานหรือว่าตามแบบคลองอะไรประมาณนี้ที่มีสะพานนะครับ มันมีดินทรุดอยู่แล้วนะครับ เพราะหลังจากน้ำดันไปเรื่อยๆก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมไปดูบนพื้นของถนนเป็นพานนะครับ จะข้าม คือมันเป็นท่อ เฮ้ย มันทรุดว่ะ ตกใจเลยก็เลยว่าช่างมันกลับบ้านดีกว่านะครับ แล้วก็เรามาดูบ้านตอนนี้ ก็ ดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเคเรามาดูที่ต่อไปกัน อันนี้ก็คือผมว่างนัก ว่างนักก็คือว่างนักเลยนะครับ กลางคืน พอกำลังจะนอนร้านก็จะปิด หาทำเลสนุกสนุกชีวิตร่าเริงสดใส เราก็อยู่ได้ เพราะผมผลิตเรือนะครับ พับเรือ ตอนแรกพับไม่เป็นหรอกครับ ดูมา2 3 4 5 รอบ พับเป็นแล้วตอนนี้ คือพับง่ายมากเลยนะครับ พอดูแล้วโอ้โห สิ่งใดที่เราไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นเนี่ย ถ้าเราชอบหรือว่าเราสนใจในงานนี้เราก็ทำเรื่อยๆนะครับ ลองหัดทำแล้วก็ทำได้แล้วทีนี้ติดตัวเป็นวิชาไว้ตลอดชีวิตนะครับ เรือนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าเราพับเองนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยพับอะไรเป็นเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับพอตอนนี้จรวดอะไรก็พับเป็นนะครับ เพราะมีวิธีการนะครับ ถึงจะไม่ดีมากนัก พอดูเลยแล้วก็มันน่ารักสดใสดีนะครับ ที่เราเล่นอยู่นะครับ โอเค ดังนั้นไปดูจุดต่อไปนะครับ let's go
โกล่ามก็เล็กกันนักหน้า มึงร้อน มึงร้อน ร้อน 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 ร้อน
ในขณะที่วันที่ว่าน้ำกำลังจะลดแล้วนะครับ ผมก็มาเล่นกับหมาที่บ้าน ก็ไม่มีอะไรมากก็นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมอารมณ์ดีในวันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเล่นแก้เบื่อให้สุนัขอย่าเซ็งนะครับ ประมาณนั้นครับ จบครับ
สวัสดีครับ ผมนายนรัตพล เกื้อเม่ง 2ดนตรีไทยนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ขออภัยทุกท่าน แต่ว่าที่ไม่ได้ไลฟ์ไม่มีเน็ตไลฟ์ <laughs> ไม่มีเน็ตส่วนตัว วันนี้ก็พามาชมซอยโปงงู ซึ่งวันนี้แตกต่างจากเมื่อวานนะครับ ก็คือว่าน้ำลดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เพราะว่าฝนตกเล็กน้อย ยังมีเด็กมาเล่นด้วย เอ้ย เล็กเนอะคือตอนนี้น้ำท่วมน้อยมากเลย เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้กันก่อน เอ้ยเรามาดูสิ โอ้ย ลดอยู่นะลดมากเลย ตอนนี้คือจากเมื่อวานนะ ไม่ใช่เมื่อวานสิไม่รู้เมื่อวานหรือเปล่า น้ำมาก อันนี้ก็คือว่ารถเครื่องขับได้สบายมาก คลื่นอะไรก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับ คลื่นอะไรก็ไม่
นี่ก็คือน่าจะคลิปเป็นเมื่อวานไหมนะน่าจะเมื่อวานนะครับแต่ว่าคือน้ำลด น้ำลดแล้วครับ ลดอย่างไรหรือลดก็คือเนี่ยที่เราขับผ่านเนี่ยเรามีน้ำแล้ว ตอนเนี้ยไม่มีน้ำเลยนะครับ นี่น้ำแห้งแล้วครับทุกคน แห้งไม่มาก แต่ถือว่าไปได้นะครับ ผมถ่ายช่วงไปด้วยนะครับ ทุกคนดูสิครับ นี่นะครับเนี่ยทรุดแล้วเห็นไหมครับ มันมีรอยทรุดเลยเห็นไหมมีเป็นหลุมแล้วนะครับ แห้งไวมากนะครับ น้ำผมอยากรู้เลยว่ามันจะไปถึงจุดไหนนะครับ นี่นะครับก็คือว่าขับได้นะครับนอก 2-3 วันก็แห้งเม็ดเลยนะครับ บอกเลยนะครับ
นี่ครับประมาณว่าทางในซอยนะครับน้ำใสๆตรงนี้ไปได้ไหมอยากรู้ไปได้ครับแต่มันลึกมากเห็นไหมนี่ก็คือช่วงน้ำท่วมนะไม่ได้เลยจบตั้งแต่ว่าซอยได้ข้างหน้านั้นเลยนะเพราะว่าคลื่นมันมาก รถเราโชคดีมีตะกร้า ออกไปดีกว่าครับกลับ มันมากเหมือนกันนะเนี่ยขนาดรถไปแล้วนะครับแต่จะคิดว่ามันมากมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถต้องพาไปซ่อมเลยนะครับมันคุมหัวอะไรไม่อยู่เลยมันแข็งไปหมดนะต้องใช้กำลังซูโม่เรือนะ นี่ยกล้อไม่เลย นี่ มาได้แล้ว เห็นไหมครับนี่คือความเสียหายทำให้ดินทรุดได้นะเห็นไหม มันมีคลื่นหมุนข้างล่างเห็นน้ำเลยเฮ้ย ทุกคนมีคนจอดเรียบร้อยแน่เลยเนี่ยข้างล่างเห็นไหม โอ้โหบ้ามาก เสียวมากเลยนะคือก็ต้องมาซ่อมเหมือนเดิมเนี่ยมันเสียหายตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เยอะมากเลยตรงนี้คือแบบคลื่นบ้าไปเลย ผมขับไม่ได้ตอนนั้นก็คือว่าไม่อยากเสี่ยงหนึ่งเลยเด็กนะครับสองก็คือความปลอดภัยมากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรักตัวเองก็มันจะไปลองกับน้ำไม่ได้นะ หัวมันเป็นอะไรแล้วรถจักรยานผมเนี่ย แข็งมากเลย เลี้ยวยากมาก ต้องพาไปซ่อมเลยแหละนะครับ แต่ไม่ได้บ้าได้นะครับทุกคนเฮ้ยชนวัวเลยนะ คือเลี้ยวมือเดียวไม่ได้นะมันแข็งมากๆ ไอ้ตัวที่หมุนนะครับมันเป็นลูกยางไม่ใช่เป็นลูกยางนะเป็นยางแล้วมันเหมือนมันไม่เดินนะ บ้าค่ะพอถึงเวลาจะได้ขับเสียโน่นเสียนี่ก็จอดตั้งไว้ มันนานแล้วรถถีบผมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ของผมนะก่อนของตาขับมานานมากแล้ว นะการใส่เกียร์แล้วพอเก่าตาผมจอดทิ้งไว้นานมากมากไม่มีได้ขับนะ อีกทีก็ผม พอผมมาขับปุ๊บ ก็แตกล้อพังบ้างไม่พังนะแต่ว่ามันก็คือแบบพังล้อหลัง เนี่ยแล้วความเสียหายก็เริ่มเกิดขึ้นทีละนิดเช่นเกียร์ขับปั่นได้แต่มันไม่คุยกันกับล้อมันไม่ไปเลย ซ่อมโนเกียเป็นช่างที่ดีมากนะครับซ่อมรถเราอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็รีวิวร้านเท่านี้นะครับ แล้วก็พาไปดูตรงนู้น ไม่ช่างแม่งเลยเปิดกล้องแม่งเลย ก่อไฟที่พระเจ้าพูด มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็รถขนน้ำแล้วก็ปาดแล้วก็เปียกเต็มๆตอนนี้กำลังขับเข้าร้านถ้าเกินคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกก็แห้งทุกอย่างเรียบง่ายนะครับบางพื้นที่ยังขับไม่ได้นะขนาดตลาดบ้านผมยังไปไม่ได้เลย
เสี่ยงแต่ก็รอดนะครับ ก็ในครั้งเมื่อวาซือนะครับ ประมาณ เมื่อวานหรือเมื่อวาซือก็ไม่รู้ลืมดูวันนะครับ มาบุกน้ำนะครับ ที่ว่าท่วมแล้วไปไม่ได้ลดไวมากลดจนว่าข้างหน้าเนี่ยแห้งไปแล้วนะครับ มันเป็นคลองนะครับโกปุผาริมแม่น้ำแล้วก็เราอยู่ที่จุดข้างหลังโรงเบื้องนะครับ โรงกระเบื้องนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ไม่ใช่ว่ารถน้ำอะไรเข้านะครับขับช้าๆลุนประมาณนี้ลุนดูน้ำเฉยๆนะครับ ประมาณนั้นก็ถึงจุดเป้าหมายอย่างเกือบไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบไปก่อนนะครับ สำหรับปีน้ำท่วมนะครับของพุทธศักราช 2568 นะครับของพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับ ส่วนใดนะครับที่ตอนนี้ยังน้ำท่วมนะครับ หรือว่าน้ำเข้าบ้านเสียหายทุกระแวกตามพื้นถิ่นนะครับ ขนาดในเมืองนะครับ อย่างเข้าทุกคนคิดว่าในเมืองเนี่ย ในเมืองทุ่งสงเรานะครับ ผมอยู่ประมาณระแวกนั้น น้ำท่วมคิดเอาดูสิในเมืองอะเข้า โอ้โหผมว่าหนักนะครับ เพราะว่าก็ไม่เป็นไรผมก็ส่งกำลังใจให้ไปเล็ก ๆ น้อยๆในการทำคลิปนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ต้องขอลากันก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องนายนายรัฐพลก็แม่งสองดนตรีไทยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ป่วยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเริ่มจะไปแข่งมหกรรมวิชาการดนตรีไทยนะครับ เราก็ดังนั้นขอลากันก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรก็ลงนะครับ บ๊ายบาย